มาถึงในช่วงนี้ค่ะ เรามีศิลปินที่เขามีน้ำเสียงอันโรแมนติกเพลงเขาร้องเมื่อไหร่มันติดชาร์ตทุกครั้งค่ะแต่วันนี้นอกเหนือจากว่าเพลงเพราะๆที่เขาร้องแล้วผู้ชายคนนี้นักร้องคนนี้เปลี่ยนสถานะมาเป็นคุณพ่อมือใหม่หมาดๆขอต้อนรับสิงโตนำโชค
และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็พยายาม
พ่อสิงโต
ครับ
แม่สิงโต ดิฉันแต่งตัวมาเพื่อคุณเลยนะคะคุณ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่
เออ
ตะข่ายผมจะถี่กว่าหน่อย
หนวดด้วยนะ
ใช่ครับ
เออเอาเถอะแต่งเหมือนก็ตายแล้วเธอนั่งนะโอ้ย
ครับขอบคุณครับพี่
ตกลงเดี๋ยวนะดิฉันมีความสงสัยในชื่อคุณมากเลย
ครับ
คุณชื่อสิงโตนามสกุลนำโชคหรือคุณชื่อสิงโตนำโชคอ่ะ
ก็สิงโตเนี่ยจะเป็นชื่อเล่นครับนำโชคเนี่ยคือชื่อจริง
อ่า
อ่าเหมือน
แล้วนามสกุลน่ะ
นามสกุลธนัทลำครับ
คนกรุงเทพแน่ๆอ่ะ
ครับอยู่แถวบางกอกน้อย
คนที่ไหน
คนบุรีรัมย์ครับพี่
บุรีรัมย์
ครับผม
โอ้แต่กว่าจะเป็นสิงโตนำโชคทุกวันนี้บางคนอ่ะชอบคิดว่าเฮ้ยเป็นนักร้องอ่ะมีเสียงเพราะนะเพลงดีซะหน่อยก็ดังแล้ว
ครับ ครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ที่เป็นสิงโตนำโชคอ่ะมันกี่ปีอ่ะ
มันก็ใช้เวลาตามประสบการณ์นะครับหมายถึงเราก็ฝึกเล่นดนตรีก่อน
เออ เออ
ฝึกเสร็จแล้วก็ต้องไปเล่นดนตรีในผับ
อ่า
พอไปเล่นดนตรีในผับเสร็จเราก็ต้องแต่งเพลงได้เองเพื่อที่เราจะได้ร้องเพลงตัวเอง
ทำไมต้องแต่งเพลงเอง
คิดว่าหน้าอย่างนี้คงจะมีคนเอาไปปั้นยาก
ก็เราก็เลยคิดว่า
ก็เลย ใช่
เราน่าจะปั้นตัวเองดีกว่า
ใช่คือก็คือฝึกว่าถ้าเกิดเราแต่งเพลงได้เองเราก็น่าจะเป็น option เสริมที่ทำให้โปรดิวเซอร์เห็นแล้วอยากจะเลือกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
คือมีความสามารถให้มันเยอะๆเข้าไว้
ใช่ใช่ฝึกเล่นสักพักแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องไปเล่นดนตรีในผับนะ แล้วก็หิ้ว
อ๋อคุณนี่คุณคิดเองเลย
คิดเองคิดเอง
เป็น step เลยคุณคุณชอบร้องเพลงคุณชอบเล่นกีตาร์
ครับ
step ต่อไปเราต้องไปเล่นในผับนะ
ต้องไปเล่นในผับ
แล้วคุณก็หิ้วกีตาร์ไปเลย
ก็หิ้วกีตาร์ไปแล้วก็ไปขอสมัครงาน
เออ
อะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นสิบห้าสิบหก
สิบห้าสิบหก
ไปแล้วสิบห้าสิบหก
มสามมสี่เนี่ยนะเกียนเกียนไปเลยหัวเกียนเกียนเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ อุ้ยตอนนั้นทำงานครับ
อ๋อเหรอ
ผมทำงาน
ทำงานแต่เด็ก
ใช่ทำงานโรงงานอะไรเงี้ย
คุณทำงานโรงงาน
ใช่
โรงงานอะไร
ก็เป็นโรงเหล็กเลยฮะโรงกลึงเลยครับ
กึ่งเหล็กตอนกลางวัน
ใช่
ตอนกลางคืนหิ้วกีตาร์
ใช่ครับ
ไปขอร้องเพลงตามผับ
ครับ
แล้วไงอ่ะเขาไม่ให้เล่นอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ก็ไปจนเขาให้เล่นนะครับ
ตื้ออยู่นั่นอ่ะ
เราก็ไปฝึกสมมติเราไปเล่นเสร็จปุ๊บเขาไม่รับวันนี้เราก็ดูว่าทำไมเขาถึงไม่รับอ๋อเพราะอย่างนี้เราก็ไปฝึกเพิ่มแล้วก็ไปฝึกเพิ่มเสร็จปุ๊บร้านนั้นเราก็ไม่ต้องไปสมัครแล้วเพราะเขารู้แล้วเราก็ไปอีกร้านอื่นที่ยังไม่รู้
เออ เออ อ่า เออเออ เออ เออ เออ
อะไรเงี้ยพอร้านนั้นไม่รับเราก็เอาข้อด้อยมาพัฒนาอีกก็ไปร้านอื่นร้านที่เขายังไม่รู้
เออ เออ เออ
ต้องมีสักร้านเอาสักร้านน่ะ
สุดท้าย
สุดท้ายก็ได้ร้านหนึ่ง
เออ
เขาก็เขาก็บอกว่าเฮ้ย ดูมีแววนะ
เออ
งั้นเดี๋ยวให้ลองเล่นก่อน
เออ
พี่ยังไม่ให้ตังค์นะพี่ให้เองเล่นแบบ
เออ
เล่นก่อนอาทิตย์สองอาทิตย์อะดูว่าเป็นยังไงเล่นฟรีไปก่อน
เล่นฟรีไปก่อนเลย อย่างนั้นเลยเหรอ
เราก็เอาอยู่แล้วเพราะว่าเราอยากเล่นดนตรีอยู่แล้วคือได้เล่นบนเวทีมันเป็นเรื่องที่ ที่ต้องการอยู่แล้วตอนนั้นอะนักดนตรีเขาก็เลยให้เราเล่น
เออเออ มันกี่ปีอะกว่าที่คุณจะแบบได้เป็นอย่างเงี้ย
กี่ปีอะ สิบหกจากสิบหกถึงยี่สิบเจ็ดอะ
สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดอะ
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณนี้ฮะ
สิบกว่าปีอะ
ใช่ครับ
กว่าจะมาเป็นเนี่ย
แต่ก็มีความสุขดีนะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้รู้สึกทรมาน
เพราะคุณได้ทำสิ่งที่คุณรัก
ไม่ได้ ใช่ก็คือคือไอตอนสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดที่เล่นดนตรีอ่ะมีความสุขแล้วชีวิตโชคดีมีความสุขได้เล่นดนตรีได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังแต่ตอนยี่สิบเจ็ดที่มาออกอัลบั้มเนี่ยมันเหมือน
เออ เออ เออเออ
เหมือนโบนัสชีวิตมากกว่า
คุณไม่คาดฝันเลย
คิดไว้แต่แค่แค่ได้เล่นดนตรีมีความสุขแล้วชอบแล้ว
เออ
ในวิธีวิธีเดิมคือร้องเพลงให้คนฟัง
อ่า
อย่างเงี้ย
เออ
แต่ที่นี้มันแค่เปลี่ยนมาเป็นร้องเพลงตัวเองให้คนอื่นฟังความภูมิใจมันก็จะเยอะขึ้น
เออ เออ
พอเป็นเพลงที่เราแต่งเองด้วยอะไรเงี้ยมันก็
เออ
มันก็รู้สึก รู้สึกดีขึ้น
เออกว่าที่คุณจะเป็นสิงโตนำโชคที่ใครๆรู้จัก
ครับ
แต่มีเรื่องหนึ่งที่ดิฉันงงว่าคุณน่ะมีลูกแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนะคุณไปแต่งงานเมื่อไหร่อ่ะ
ผมแต่งสองปีที่แล้วครับ
และได้ข่าวว่าภรรยาของเขาไม่ธรรมดานะคะคุณ
ครับ
เป็นชาวอเมริกันนะคะคุณ
ครับ
มีแฟนเป็นฝรั่งอย่างนี้
ก็อยากโกอินเตอร์อะไรเงี้ยครับ
นี่ไง แฟนอยู่เมืองไหน
เมืองไหนเหรอ
เออ
เขาอยู่แคลิฟอร์เนียครับ
แคลิฟอร์เนีย
ใช่ดูซานฟรานซิสโกอะไรเงี้ย
แคลิฟอร์เนียบุรีรัมย์ จิหรอซานฟรานบุรีรัมย์
ใช่ บางครั้งผมก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกนะครับ
ซาน
พยายาม ออกเสียงอันไหนที่มันออกเสียงง่ายๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออแล้วคุณแต่งงานอ่ะคุณมีงานแต่งงานนี้เลยไหม
อุ้ยมีแต่งริมหาดชายหาดที่ฮาวายเลย
เหรอ ที่ คุณแต่งงานที่ฮาวาย
ใช่
คุณก็ต้องหมดไปหลายล้านดิทำไมไม่เห็นมีข่าวอ่ะ
จริงๆหมดหมดไปประมาณห้าพันกว่าบาท
ฮะ
ก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ห้าพันบาท
คือว่าช่วงนั้นเนี่ยผมจะมีไปเล่นไปเล่นงาน festival ที่
เออ
ที่ฮาวายพอดีแล้วก็แล้วก็พี่คือชื่อพี่ดองเขาทำร้านขายอูคูเลเล่อะไรเงี้ยชื่อลิบบีเขาก็ทุกปีเขาก็จะเอาผมไปเล่นที่งานเทศกาลเนี่ย
ฮาวายพอดีเออ อ่า ค่ะ คุณต้องไปเล่นที่ฮาวายตลอด
ทุกปีทุกปี ใช่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะและญาติตายายของแฟนเนี่ยเขาก็อยู่ที่ฮาวาย
พ่อแม่อยู่ฮาวาย
ใช่พ่อแม่เขาก็สามารถบินมาได้
โอ้
เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะตั๋วก็ฟรี
เออ
งั้นเราก็ ปีต่อไปก็น่าจะไปแต่งงานที่นั่นเลยอะไรเงี้ย
เออ เราก็เสียแค่
ครับเขาก็ออกค่าตั๋วของเขาเอง
ฮะเมียออกค่าตั๋วเอง
ออกค่าตั๋วเอง
คือถ้าอยากแต่งงานกับฉันเราก็ เสียค่าตั๋วเครื่องบินไปแต่งนะจ๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ ชาวต่างชาติเขาเขาแต่งงานไม่ไม่ต้องเสียสินสอดอะไรอยู่แล้วครับ
เออ
ก็เลยคือการแต่งงานนี่เหมือนการแบบประกาศใช้ชีวิตร่วมกันพ่อแม่ก็
ไม่มี เออ
ร่วมยินดีฝ่ายพ่อเขาก็ช่วยออกค่าจัดงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตาย การโกอินเตอร์นี่มันดีหลายเรื่องเนาะ
มันดีครับผม
มันดีนะครับผม
ครับ
เป็นแฟนกันมานานหรือยัง
ประมาณ หกเจ็ดปีครับ
หกเจ็ดปีแล้วคุณยังไงสื่อสารกันยังไง
ครับ ก็อุ้ยจริงๆภาษาอังกฤษบ้านเรานี่ก็แข็งแรงกันนะ
แข็งแรงนะ
แข็งแรงแต่ว่าไม่กล้าพูดแค่นั้นเองแต่อันนี้ไม่นับรวมว่ามันจะ
เออ เออเออ
correct หรือไม่ correct นะ
เออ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 
คือเอาเอาสื่อสารกันได้สมัยคบกันใหม่ๆนี่คือ อะไรที่เราเขาพูดมาแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ย
เออ
เราจะทำเหมือนเราเข้าใจ
อ้าว
อ่าแต่ทุกวันนี้พอแต่งกันแล้วอันไหนที่เขาพูดมาเราเข้าใจนี่เราจะพยายามไม่เข้าใจ
เหรอ ผู้ชายนะไม่ว่าจะได้เมียไทยเมียฝรั่งเหมือนกันหมด
ครับ
ความจริงเข้าใจแต่ถ้าแม่ไม่เข้าใจ
ใช่
อย่างนั้น ซะ
what what อะไรเงี้ยครับ
วอตลอด
what what ครับ
แล้วแฟนพูดภาษาไทยใส่ไหม
ก็เขาก็พูดไทยได้
ด่าไหมด่าไทยไหม
ด่าไม่ค่อยด่าไทยเพราะถ้าอารมณ์ขึ้นปุ๊บเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
เออแล้วเป็นไงฟังรู้เรื่องไหมเรา
ใช่ครับ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่จริงมันประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงตรงภาษาที่เราเข้าใจไม่เข้าใจมันอยู่ตรงอารมณ์ที่เขาสื่อออกมา
เออเออ
เขาด่าเลยไม่รู้อะแต่เห็นแววตาแล้วแหม่เจ็บ
เออ
คือมันต้อง
คิดว่าด่าแรงแน่
อ่ามัน
คิดว่าด่าแรงแน่
ดอกนี้สายตาแบบนี้นะ
เออ
บุพการีกูแน่ๆอะไรเงี้ย
แต่ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
แต่รู้ทางอารมณ์และสายตา
รู้ทางอารมณ์หนักแน่ดอกนี้หนักแน่แน่
หนักแน่เออทุกวันนี้ตอนนี้สิงโตนำโชคมีลูกแล้วค่ะ
ครับ
น่ารักเหลือเกินนี่จะเป็นครั้งแรก ที่ลูกชายคุณจะได้ออกทีวีเอาล่ะวันนี้เราจะได้เจอลูกสิงโตแล้วนะคะลูกชื่อว่าอะไรอ่ะ
ครับ ครับ ชื่อไข่ครับชื่อจริงเขาชื่อ
อะไรนะชื่อใคร
ชื่อไข่
ใครอะไร
ไข่
ใครล่ะ
สระไอคอควายครับก็
สระไอคอควายใคร
อันนั้นคือ middle name
Middle name ว้าว
middle name ครับ
First name เขาชื่อ
first name เขาชื่อริชาร์ดครับผมแต่ผม
Richard
ออกเสียงยากมากนะ
เออเออ
คือทุกวันนี้ก็ยังออกเสียงไม่ถูกผม
ชื่อลูกเหรอยังเรียกไม่ถูก
ใช่เพราะพอพอเราออกริชาร์ดภรรยาก็บอกว่าไม่ใช่มันคือริชาร์ด
Richard
แล้วก็พยายามบอกริชาร์ดก็ตบหัวเราว่าไม่ใช่มันคือริชาร์ด แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่า
โดนตบหัวไม่ใช่ Richard อย่างเงี้ยเหรอ
เราก็ไม่รู้ว่าริชาร์ดกับริชาร์ดมันแตกต่างกันยังไงมันเป็นเป็นชื่อ
นี่ถ้าเป็นคนใต้จะออกเสียงง่าย
ริชาร์ดใช่
Richard
ก็เลยเรียกยังไม่ถูกก็เปลี่ยนเป็นเรียกริชชี่แทนง่ายกว่า
ลูกกลายเป็นลิชชี่แล้วตอนนี้
ริชชี่ แต่ว่าชื่อเล่นเขาก็คือชื่อไข่เนี่ยครับ
นามสกุล
ธนัทลำครับจับอยู่บุรีรัมย์เลย
เออ
คือ
ริชาร์ดใครธนัทหลับโอ้ยง่วงมาก
งงว่ะ
เอาละอย่ารอช้าเลยเจอเลยริชาร์ดใคร
ครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวผมไปรับมาอ่า นี่ โอ้โห ใส่สูทเลยฮะ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องพูดภาษาอังกฤษนะครับผมว่า
อ๋อเหรอ
อยู่บ้านก็จะพูดภาษาอังกฤษกับเขาครับ
คุณพูดภาษาอังกฤษกับลูก
ใช่ครับ
เฮ้ยหล่ออ่ะ
ยกตัวอย่างก็แบบ
อย่างเช่น
อย่างเช่นเอ่อ what time is your name อะไรเงี้ยครับ
อะไรนะ
What time is your name
เราถาม นี่ เดี๋ยวก็โดนเมียตบหัวอีกหรอก
ก็
เฮ้ย
ครับ
หล่อมากได้แม่มาเต็มๆเลยอ่ะโชคดีนะลูกที่ไม่ได้หน้าทางพ่อนะลูกนะ กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้ว
ประมาณสองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนครับแข็งแรงแข็งแรง
เฮ้ยมองใหญ่เลย มองยิ้มด้วยอ่ะ
ยิ้มยิ้มชอบคนครับ
สวยอะเด้ใช่ไหมล่ะ หลบตาหลบตา ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เขาจะชอบคนผิวคล้ำๆนะเมื่อกี้เข้ามา
จริงเปล่า
ลูกหลานคนบุรีรัมย์นะครับต้องพูดอีสาน
อีสานสิเออ
เหรอ ไปถึงหรือยัง
เออเออได้ได้พูดไป
ครับนี่ครับลูกหลานคนบุรีรัมย์นะครับ
ชื่อ
ชื่อว่าริชาร์ดไคธนัทลำนะครับ
บักริชาร์ด
บักริชาร์ดครับผม
โอ้ตายลูก
นี่ก็เผื่อญาติญาติแบบพี่ป้านะอาเนาะป้าแบบไม่ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันหลานก็ติดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
เออเออเออ เออ
ครั้นจะพาให้พาหลานตัวเล็กไปต่างจังหวัดก็
ลำบากเนาะ
ลำบากอีกเพราะฉะนั้นก็ดูกันออกทางทีวีก็แล้วกัน
ชีวิตการเป็นพ่อคนมันทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปแค่ไหนอะคะ
เหมือนเดิม
เหรอ
ไม่ยากเพราะว่าเนี่ยผมก็หลายคนบอกหูยมีลูกชีวิตจะเปลี่ยนนะ
เออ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 
ก็เลย หลายคนก็เลยไม่กล้ามีลูก
เออ
อะไรเงี้ยแต่จริงพอมีแล้วชิลสบาย
จริงหรือเปล่า
จริงต้องลองดูพี่
ก็ใช่อะโอ้
ไม่ไม่ยากขนาดนั้นไม่ยากขนาดนั้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ลองดูนะ
ลองดูต้องลองใครที่ยังไม่มีลูกอะไรเงี้ยถ้ากลัวลองดูดีดี
ให้ลองดูมีลูก ลองมีผัวก่อนไหม
<laughs> อันนั้นดีมาก
อันนี้ดีมาก
อันนั้นดีมาก
เออเออแต่ว่าคุณมาทั้งทีอ่ะ
ครับ
เราก็ต้องขอฟังเพลงคุณหน่อยได้ปะ
โอ้ยได้เลยครับปกติ
เพราะเราชอบเพลงใหม่คุณมากเลยอ่ะ
อ๋อเพราะปกติก็ไม่เคยร้องเพลงให้ลูกฟังนะครับ
อ้าวเหรออยู่บ้านไม่ร้องเพลง
ใช่ครับ ไม่ร้อง
มันเหนื่อยแล้วเนาะ
ภรรยารำคาญ <laughs> เพราะว่า
อ๋อเหรอ
ใช่คือเขาฟังบ่อยมาก ตอนเจอกันแรกๆนี่เราก็เนี่ยนะครับใช้เพลงใช้ใช้เพลงจีบเขา
เออจีบเขา เออ
จีบไปเขาคงอิ่มแล้วเต็มอิ่มแล้วเขาก็
พออย่าร้อง
เพราะว่าเวลาสมมติเวลาผมเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยก็เล่นเป็นเพลงหรือเล่นตามรายการก็เล่นเป็นเพลงแต่เล่นอยู่บ้านมันเป็นมันเป็นเรื่องของการฝึก
เออ เออ อ๋อ
ทีนี้มันจะเล่นไม่เป็นเพลงมันจะมันจะซ้ำซากเขา
ซ้ำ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 
เขาคงจะอ้วก
เพราะวันนี้เดี๋ยวคุณพ่อร้องเพลงให้ฟังเลยนะคะแล้วเดี๋ยว
โอ้แต่เขา
เดี๋ยวนะคุณต้องมีกีตาร์ใช่ป่ะ
ใช่ครับงั้นผมฝากไว้ด้วยได้ไหมฮะ
ฮะ
นี่เขาชอบเขาชอบอยู่กับผู้หญิงผิวคล้ำครับเพราะว่าเขาเป็น
เหรอเหรอ
อ่า
น้องใครอยู่กับพี่นะ เฮ้ย
เอ
เดี๋ยวนะคะตามสถิติแล้วดิฉันอุ้มเด็กคนไหนร้องหมดแล้วคะคุณ
๊
เดี๋ยวดูนะคะว่าเขาจะร้องหรือเปล่า โอเค
อืม
พ่อสิงโตแม่สิงโตลูกสิงโต ใครฟังพ่อร้องเพลงนะลูก
เออรู้ เขามีเขามีเพลงประจำตัวเขานะครับภรรยาชอบร้องกล่อม
เพลงอะไร เออ
ว่านะป้าเป็นนะว่าอะไรก็ไม่รู้กัน แต่อะไรประมาณเนี้ยว่านะป้าเป็นหลับก็ได้ยินตอนหลับอะไรเงี้ย
โถลูกมา
แต่วันนี้เราจะฟังเพลงไทยอ่ะ
ได้เลยเอาเลยเนี่ยตอนนี้เอาเลย
เหตุผล เป็นร้อยเป็นพันที่เจอ ทำให้เธอและฉัน ดูเหมือนยิ่งรักยิ่งห่าง เหตุใด ความรักที่พร้อมทุกอย่าง บางสิ่งกลับดูขาดหาย สุดท้ายก็หาไม่เจอ เป็นเพราะเราต่างกัน บนสวรรค์บันดาลให้ฉันและเธอต้องจาก อยากให้เธอรู้เอาไว้อยาก ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเธอ อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมาแค่ไหน ฉันไม่เคยเลย ไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ
วันนี้ดีใจจังเลยได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของคุณ
ครับ
ความน่ารักและความมีเสน่ห์ของคุณและเราได้รู้ถึงว่ากว่าที่คุณจะเป็นสิงโตนำโชค
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
เออง่ายๆครับ
แค่ทำสิ่งที่คุณรัก คุณก็จะมีความสุขนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากค่ะแขกรับเชิญของเราทั้งสองคนนะคะสิงโตนำโชคและน้องไข
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมอยู่นู้น
่ และเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราเตรียมขยับแข้งขยับขากันนะคะพร้อม fit and firm ไว้ให้ดีเดี๋ยวกลับมาดูว่าวันนี้จะทำท่าไหนสักครู่ค่ะ
เธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันถ้าเธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้ และฉันจะขอเป็นคน